ส้มตำส้มตำ โอ้ยน้ำลายไหล ส้มตำปูม้า อร่อยอร่อยโอ้ยหอมห่วยๆเลย สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะทุกคน นี่ละอาหารแลงยายเพ็ญว่าอยากเข้าค่ะทุกคนมื้อนี้เนี่ย ยายเพ็ญกินข้าวเที่ยงช่วง บ่ายโมงเนาะค่ะเนาะมันอิ่มเนี่ยคิดอยากกินแต่อันนี้แหละค่ะทุกคนนะบักส้มเนี่ยส้มตำเนาะค่ะเนาะ <laughs> ส้มตำกุ้งลวก <laughs> แล้วก็มีลวกค่ะทุกคนค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ก็เดือนยายเพ็ญกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ จานบ่มีได้หน่วยค่ะทุกคนบ่แม่นจานถาดถาด <laughs> ถาดเนาะค่ะเนาะคุณน่ะผักยายเพ็ญ อ่ะ ผักจากโลตัสเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำลายไหล หาช้อนก่อน คุณทิมเบิ่งหนัง คุณทิมกินแล้ว กินสลัด เนี่ย ขาดบ่ได้ดอก คุณทิมเปิดหนังดังมากเลย ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงบ่เนาะค่ะเนาะ ใส่ กากกุ้งเนาะค่ะเนาะ บ่อยากเข้าเด้นี่มื้อนี้ยายเพ็ญน่ะ เพราะว่ากินข้าวเที่ยง ช่วงบ่าย อยากกินแบบนี้ละมื้อนี้ กินคือเมี่ยงเนาะค่ะเนาะ อร่อยอร่อย ทีมเพิ่นก็ตัด ตกแต่ง ต้นเฟียงฟ้าหน้าบ้านนี่แหละค่ะ อร่อยอร่อย ป้าแซ่บกินแบบนี้แซ่บ กินคือเมี่ยงเนาะค่ะเนาะ ปรุงใส่เป็นโตไปเลยโอ้หนังเสียงดังแต่พ่อใหญ่ ได้ยินบ่ค่ะทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงหนังคุณทิมบ่ บอกแล้วพอเลยได้นี่ แต่ยังดังอยู่ ก็สิเบิ่งหนังจังซี่แหละค่ะยามมื้อแลงทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะออกมารับลมเนี่ยมันไม่ลมเลยทุกคนค่ะมื้อนี้อบอ้าวมากเลย แดดกระแดดบ่แห้งคือมื้อวานดอก มื้อวาน ยามมื้อคืนเนาะฝนตกค่ะทุกคนค่ะไข้แน่แต่ว่ามื้อนี้น่ะอบอ้าว รุ่นอยู่นี่ว่าสิตกอีกบ่เนาะค่ะเนาะ คำใหญ่เป็นเมี่ยงปลาทูเลย มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ บ่รู้ว่า FC ได้เมนูหยังเนาะค่ะเนาะกินข้าวเนาะ โอ้ย นัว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  เราตัด ตกแต่งกลุ่มเฟียงฟ้า แต่จักมือใดบุเราสิไปตัดทั้งผล ผักขายายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสุดนี้ยายเพ็ญก็ อนุญาตให้เราตัดกับทุกคนค่ะ <laughs> เพราะว่า มันยาวลางเทียมันก็เอากินยากค่ะตัดสั้นๆลงให้มันแตกใหม่เนาะ ยอดมันก็งามกว่ากัน เอากินง่ายดี สูงไรเอากินยากยอดบ่หลาย ยายเพ็ญบ่เคยให้ผักขา ต้นมันสูงมากเนาะค่ะเนาะ แม่นยายเพ็ญบ่ตัด คุณทิมก็ลักตัดคือเก่า บ่มีแดดเลย บ่มีลมเลย ฝนตกเมื่อคืนดีใจเลยยายเพ็ญ ข้าว ที่เกิดมันก็บ่ตายเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านี้มันเหี่ยว เวลาขับรถไปจังซี่เห็นเขาคนอื่นๆเหี่ยวยายเพ็ญก็โอ้ย ใจ นี่ใจร้อนนำ สงสารเขา บ่แม่นเขาเจ้าของก็ตามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สงสารเขาเด้ มันเหี่ยวยามมันตาย อร่อยอร่อย แป๊บเดียว เดือนมิถุนาเนี่ย ครึ่งเดือนมาแล้วเนาะค่ะเนาะเร็วมากเลย อีกจังหน่อยก็สิสิ้นเดือน เนี่ย ปีนี้มันครึ่งปีแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้เร็วเร็วมากเลย ยังบ่ทันได้ เปลี่ยนแปลงอีหยังอยู่ชีวิต <laughs> เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าวันเวลาเดินล่ะ อายุก็เดิน เดือนขึ้นสิเข้าไปฮอดเลข 5 เลยเด้ยายเพ็ญนี่อีกบ่กี่ปีนี่เร็วมากเลย ช่วงเดือนตุลาเนาะยายเพ็ญก็สิครบ 47 ปีเต็มค่ะทุกคนค่ะ ตามบัตรประชาชนเนาะค่ะเนาะ แต่ที่จริงแล้วยายเพ็ญเกิดเดือนสิงหาเด้ เกิดเดือนสิงหา แต่ว่าพ่อกับแม่ไปแจ้งเกิดเดือนตุลาเนาะ อร่อยอร่อย ปูที่ยายเพ็ญลวก ปูม้าเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญลวกแล้วจั่งเอามาตำใส่ เพราะว่า งดของดิบ บ่กินดิบในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ โดนเติบแล้วเด้เนี่ยที่ยายเพ็ญน่ะ งดกินของดิบได้ ทุกอย่างก็ต้องสุก แต่ก่อนเวลาไปร้านอาหารเนาะ มักกินกุ้งแช่น้ำปลา ตอนนี้ก็หยุดแล้ว บ่กิน มักกินกุ้งแช่น้ำปลา มักกินตำป่นกุ้ง สดๆ เนาะค่ะเนาะ ซุมื้อนี้ก็บ่เอา ลวก สุกแล้วจั่งมาตำ งดดิบ คลิปยาวค่ะทุกคน มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ กับข้าวแลงยายเพ็ญ คิดจะกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ